วิธีการแบ่งเส้นตรงให้ระยะเท่ากัน เขียนเส้นตรง เอ บี และ เอ ซี ทำมุมตามต้องการ กางวงเวียนรัศมี R จากจุด A เขียนเส้นโค้งตัดจุด D และ D แด แบ่งเส้นตรงตามข้อสองได้จุด E ถึง E แดและเส้นตรง บี ซี ลากเส้นตรงขนาน ดี ดี แด อี อี แด และ บี ซี ตามลำดับ